มาแล้วจ้า วันนี้เรามากินข้าวมันไก่สูตรไหหลำนะจ๊ะ in two Thai จ้ะวันนี้ยุ่งมากเลยจ้ะวันนี้กินข้าวก็จะสามโมงกว่าแล้วจ้ะวันนี้
สี่โมง
น้ำจิ้มนะจ๊ะ น่ากินมากเลยจ้า น้ำซุป ไก่นุ่มๆ มีไก่นะจ๊ะ
สี่โมงไข่นะครับ
มี เลือด มีกึ๋น มีตับจ้ะ น่ากินมากเลยจ้า
อ่ะ ทำสิ
สูตรนี้เจ๊ได้มาตอนไปทำงานประเทศจีนนะจ๊ะ น่ากินมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ ตับนะ นุ่มมากกลืนนุ่มมาก น่องไก่เป็นน่องเลยจ้ะ อกเป็นอก สะโพกเป็นสะโพกนะจ๊ะ ไก่เป็นตัวเลยจ้ะ เอามาฉีกเองจ้ะ นะจ๊ะ มาจ้า มากินด้วยกัน สวัสดีจ้า มื้อนี้มื้อเที่ยงจ้า